เคยสงสัยไหมครับว่าเบนซ์มือสองเนี่ยที่ขายผ่านศูนย์นั้น ในศูนย์หน้าตาเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่และรถกว่าจะขึ้นมาขายที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz ได้นั้น จะต้องผ่านการตรวจสอบและสร้างความมั่นใจให้เราได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้พี่อาร์ตพามาเที่ยวกับธนบุรีพานิชนะครับศูนย์บริการ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ สาขางามวงวาน มาดูกันว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง และที่สำคัญราคาเขาเร้าใจไหมถ้าเกิดเทียบกับรถในตลาด และเขามี service หลังการขายอย่างไรบ้างที่แตกต่าง มาใครที่กำลังมองหารถเบนซ์มือสองอยู่ เดี๋ยวตามมาเที่ยวดูกัน อันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่า Mercedes-Benz by ธนบุรีพานิชนั้นมีทั้งหมด สี่ สาขาคืองามวงวาน บางพลัด ลุมพินี แล้วก็ราชดำเนิน แต่สาขาที่มี Mercedes-Benz Certified หรือว่ารถมือสองคัดเกรดนั้นจะมีอยู่ สอง สาขาครับ คือสาขาลุมพินี แล้วก็สาขางามวงวานที่เราอยู่กันในวันนี้ และรถทุกคันเนี่ยเห็นไหมฮะกว่าจะขึ้นโชว์รูมได้นั้น ผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้น ซึ่งเงื่อนไขของการที่จะเป็นรถ Mercedes-Benz Certified ได้นั้น หนึ่ง จะต้องมีอายุรถไม่เกิน แปด ปี เลขไมล์ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล และทาง Mercedes-Benz Thailand นั้นจะมีเดี๋ยวครับ ขอเบรกตรงนี้นิดนึงก่อนนะฮะ ความตั้งใจเดิมที่ผมทำคลิปอยู่ที่ธนบุรีพาณิชย์เนี่ย ผมจะค่อยๆเล่าเป็นเรื่องเป็นราวการคัดกรองรถขึ้นมาอะไรเป็นยังไงเงื่อนไข ดอกบงดอกเบี้ยแวตเวิร์ดและอีกหลายอย่างมากมาย แต่พอมาตัดต่อแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมมา หรือว่าคนอื่นที่แวะผ่านเข้ามาชมนั้น คงอยากจะรู้ว่าเฮ้ยราคารถของ Mercedes-Benz มือสองเนี่ยที่ขายผ่านธนบุรีพาณิชย์เมื่อเทียบกับรถมือสองในตลาดเนี่ยมันต่างกันร้าวใจพอที่จะดูกันต่อไหม หรือบางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วว่ารถมือสองของศูนย์เบนซ์นั้นมันย่อมคัดเกรดมาสุดๆอยู่แล้ว แต่ยังไม่กล้าไปซื้อเพราะว่ากลัวว่าจะแพง ดังนั้นเดี๋ยวผมหยิบตอนท้ายคลิปมาเล่าให้ฟังก่อน เริ่มจากคันแรกสุดเร้าใจครับกับ Mercedes-Benz C-Class ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ปี สองพันสิบแปด ในตลาดวันนี้นั้นราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถวิ่งแสนกว่ากิโล ในขณะที่รถมือสองธนบุรีพาณิชย์นั้น ราคาเท่ากันที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโล พร้อมกับ warranty ที่หมด ยี่สิบเจ็ด เดือน หก สองพันยี่สิบแปด หรืออีก สาม ปีข้างหน้า เนี่ยราคาเปิดเท่ากัน แต่ซื้อที่นี่ได้ไมล์น้อยกว่า เป็นไงครับ เริ่มดูเร้าใจขึ้นไหม แต่คันนี้ยังไม่มันเพราะว่าขายไปแล้วพอดีเลย คันต่อไปคันนี้ครับ เปรียบเทียบได้เห็นอย่างชัดเจนกับ Mercedes-Benz E-Class ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม อี สอง สอง ศูนย์ ดี Sport รถปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้เนี่ยราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่เวทรถมือสองนั้นไม่มีปี ยี่สิบ ผมเทียบกับปี ยี่สิบเอ็ด ก็แล้วกัน ปี ยี่สิบเอ็ด ราคาที่เท่ากันเนี่ยรถจะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโล แต่รถของธนบุรีพาณิชย์คันดำคันนี้นั้นวิ่งเพียง สาม หมื่นแปดพัน กิโล ถ้าจะเอาไมล์น้อยที่ผมหาเจอเนี่ยวิ่ง สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล เปิดมาที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ในขณะที่รถธนบุรีพาณิชย์นั้น สามหมื่นแปดพัน กิโล เปิดมาที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และเป็นราคาที่รวมแวตแล้ว ดังนั้นถ้าจะคิดให้ถูกต้องเพื่อนๆจะต้องถอดแวตออกจากราคาเปิดของ Mercedes-Benz ก่อน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ บาท หักออกจากราคาตั้ง รถคันนี้เนี่ยจะเหลือจริงๆแล้ว หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น กับอีก เจ็ดสิบ บาท เท่านั้นเอง ทีนี้ตอนที่ผมเล่าเนี่ยมีการพาดพิงถึง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในนี้เนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร มา มาดูกันต่อ รถ Mercedes-Benz Certified by ธนบุรีพาณิชย์นั้นทุกคันเป็นราคาที่รวมแวตแล้ว หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ถ้าเกิดคุณซื้อเนี่ยคันนี้ อี คิว อี เนี่ยฮะ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท เพื่อนๆจ่ายไฟแนนซ์เพื่อนๆแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนั้นรวมกับดอกเบี้ยในการผ่อนชำระตามเรทของเอ่อไฟแนนซ์อะเนาะผ่อนมาเท่าไหร่ก็จบเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อข้างนอกนะฮะจะเป็นราคาที่เขาตั้ง ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเฮ้ยราคาก็เปิดถูกกว่าเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ราคาที่เพื่อนๆดูนั้นเนี่ยเป็นราคาที่พอจัดไฟแนนซ์แล้วบวกดอกเบี้ยของไฟแนนซ์ตามอัตรา แล้วต้องบวกแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ส่วนต่าง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับเงิน สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนั้นไม่ใช่น้อย ดังนั้นเวลาไปดูรถมือสอง ถ้าเราเทียบราคากับ Mercedes Certified บัตรธนบุรีพาณิชย์แล้วนั้น ให้หักออก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเอารถชาวบ้านมาบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย นอกจากว่าเพื่อนๆจะซื้อเงินสด เห็นราคาที่แทบไม่ต่าง ยิ่งหักแวตแล้วยิ่งถูกลง เริ่มเร้าใจขึ้นแล้วใช่ไหมครับ มาลองเล่ากันต่อว่ารถแต่ละคันก่อนจะขึ้นโชว์รูมได้นั้น ผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง หนึ่ง จะต้องมีอายุรถไม่เกิน แปด ปี เลขไมล์ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล โดยทางธนบุรีพาณิชย์เน้นรถที่ไมล์น้อย เมื่อเฉลี่ยต่ออายุการใช้งาน จะต้องมีประวัติซ่อมบำรุงกับศูนย์บริการครบถ้วนทุกระยะ มีราคาที่สมเหตุสมผลไปต่อได้ไปต่อง่าย และแน่นอนครับเป็นรุ่นที่ตลาดต้องการ ทั้งนี้ทางธนบุรีพาณิชย์ยังมีทีมตรวจสอบรถมือสองโดยเฉพาะตามมาตรฐานของ Mercedes-Benz โดยจะตรวจสอบทั้งตัวถังเครื่องยนต์ความสมบูรณ์ต่างๆกว่า สองร้อย รายการครอบคลุมกว่า สองร้อยสิบห้า จุด เพื่อให้แน่ใจว่ารถที่ทางธนบุรีพาณิชย์รับเข้ามาจอดขายเป็นรถมือสองในโชว์รูมนั้นมีคุณภาพตามมาตรฐาน ทั้งนี้เนี่ยทางธนบุรีพาณิชย์เองใช้ช่างจากศูนย์ตรวจสอบความสมบูรณ์ของตัวรถ อันนี้มั่นใจได้แล้ว หนึ่ง เปลาะ สอง นั้นรถมือสองเนี่ยปกติแล้วเราจะรู้ประวัติรถไม่ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าประวัตินี้ทางธนบุรีพาณิชย์เข้าถึงได้ ดังนั้นประวัติการซ่อมบำรุงต่างๆ ประวัติการชนประวัติอะไรที่ดีและไม่ดี ทางธนบุรีพาณิชย์ทราบทั้งหมดทำให้รถที่คัดเกรดเข้ามาจอดขายในโชว์รูม ตัวถังสวย ภายในสวย ประวัติดี ตรวจสอบณวันที่รับขึ้นมานั้นเครื่องเกียร์ช่วงล่างอยู่ในสภาพที่ดี เรียกว่าตกเกรด A ก็เอาขึ้นมาจอดขาย ถ้าเกิดไม่ได้ตามการวิเคราะห์ก็จะไม่นำขึ้นมาครับ ก็จะเรียกว่าดีดออกหรือว่าพองออกนั่นเอง ทั้งนี้เผื่อใครยังไม่รู้หรือว่าเกิดไม่ทันธนบุรีพานิชนั้นอยู่ในประเทศไทยมาแล้วเนี่ยแปดสิบสี่ ปี ปีหน้าขึ้นปีที่ แปดสิบห้า เป็นผู้นำเข้าเป็นโรงงานประกอบ Mercedes-Benz ในประเทศไทย ภายใต้ชื่อธนบุรีประกอบรถยนต์ ดังนั้นความรู้ลึกในทุกๆชิ้นส่วน ความเข้าใจและก็ความเป็นมืออาชีพนั้นหายห่วง อีกหนึ่งความสบายใจในการซื้อรถกับธนบุรีพานิชนะครับ ก็คือว่ารถส่วนมากนั้นจะมี warranty เหลือ หรือว่าบางคันเนี่ยที่ warranty นั้นเหลือต่ำกว่า หนึ่ง ปี ทางธนบุรีพานิชนั้นต่อ warranty ให้เพิ่มอีก หนึ่ง ปีนับจากวันที่ warranty เดิมของรถยนต์นั้นหมดไป โดย warranty ที่ต่อเพิ่มให้นั้นเป็น warranty จากทาง Falcon ที่ดูแลครอบคลุมในเรื่องเครื่องและก็เกียร์ ดังนั้นใครที่ซื้อรถแบบนี้ไปก็สบายใจได้หายห่วง นอกจากนี้ทางธนบุรีพานิชมีบริการครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถมือสองแบบ Mercedes Certified ถ้าเกิดท่านต้องการนำรถมาสวิตหรือนำมาซ่อมนั้น มีบริการรับส่งฟรีทั่วกรุงเทพและปริมณฑล เห็นเงื่อนไขของรถแต่ละคันที่จะขึ้นมาขายได้นั้น คงรู้แล้วครับว่าสภาพเนี่ยดีทุกคัน หายห่วงมากๆโดยเฉพาะเพื่อนๆเนี่ยที่เรียกว่าไม่ต้องมีความรู้ใดๆก็สามารถมาเลือกซื้อรถเบนซ์ไปใช้ได้อย่างสบายใจ แต่สิ่งที่ใครจะหลายๆคนหรือสิ่งที่เรียกว่าเป็น perception ทุกคนคิดว่าเฮ้ยซื้อรถมือสองจากศูนย์เบนซ์เนี่ยแพงแน่นอน จริงๆแล้วเนี่ยจากที่ผมเช็คราคามาต้องบอกว่าราคานั้นไม่ได้โดดจากตลาดข้างนอกมากนัก โดยเฉพาะยิ่งเราไปเทียบกับตลาดที่เขาไม่ได้มีประกันไม่ได้มีการตรวจสอบแบบผู้ชำนาญการอย่างเป็นทางการอย่างที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยดิฟของราคาไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราพาดพิงกันถึงตัวเจ้า อี คิว อี สามห้าศูนย์ ไปแล้ว ขอเล่าตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งละกัน โดยเฉพาะคนที่สนใจ อี วี และต้องการรถ อี วี ที่เป็น Luxury มอบประสบการณ์การใช้งานความหรูหราที่เราคุ้นชิน แต่เห็นว่าโอ้โห คันหนึ่งสี่ล้านแปด ห้าล้านกว่า กลัวซื้อมาระยะยาวแล้วเดี๋ยวราคาจะร่วง ตอนนี้เนี่ยเขามีรถ demo ที่ปลดออกมาให้เราได้เลือกซื้อด้วยนะ อย่างคันเนี้ยเป็น อี คิว อี สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สองพัน กว่ากิโล แถม warranty นะครับ หมดที่เดือน หก ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แบบไม่จำกัดระยะทาง จากราคาเต็ม ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ลดไปเลย สองล้านห้า วันนี้เราซื้อรถที่วิ่งแค่ สองพัน กิโลเนี่ยในราคาเพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกได้ว่าต่อให้ใช้ไปอีก ห้า ปี ราคาหายไปจากครึ่งหนึ่งตามกลไกของตลาด ซึ่งจะลดลงมาจากราคาเต็มคือ ห้าล้านหก ลดลงมาเนี่ยเหลือประมาณ สองล้านแปด เราผู้ซื้อราคาออกมาในราคา สามล้านห้า นั้น อนาคตเราเจ็บน้อยกว่าเยอะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่ารถ demo หรือว่ารถ Certified Used Car เป็นหนึ่งในรถ อี วี ที่น่าเล่นมากๆสำหรับคนที่สนใจ อี วี ค่าย Mercedes-Benz และที่ผมมาเดินชมในวันนี้เนี่ยทางธนบุรีพานิชมีอยู่ สามสี่ คันให้เลือก แล้วทุกคันเนี่ยไมล์น้อยสภาพสวยจัดๆทุกคันอ้อและตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับนำรถเก่ามา trade in เนี่ยเขามี top up ให้สูงสุด หนึ่งแสน บาทจากราคาประเมินตีเข้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและรุ่นรถต่างๆ แนะนำให้สอบถามกับน้องๆที่ปรึกษาการขายของธนบุรีพาณิชย์กันได้เลย ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผมเดินส่องเดินดูรถนะฮะหลายๆคันที่ธนบุรีพาณิชย์สาขางามวงวานเนี่ย Mercedes-Benz Certified Used Car ผมว่า สภาพดีจัดๆแล้วก็ราคาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากราคาไม่ได้รุนแรงมากนะถ้าเกิดเพื่อนๆเทียบกับในตลาดโดยเฉพาะความเป็น Mercedes-Benz คุณได้ความมั่นใจคุณได้การซื้อรถในสภาพแวดล้อมได้ feeling ในการซื้อกับ Mercedes-Benz เรียกว่าซื้อเบนซ์ยังไงให้เหมือนซื้อเบนซ์ครับคือซื้อที่ศูนย์เบนซ์หมดความกังวลในทุกๆเรื่องกับราคาที่ โดนใจมากๆทีนี้เพื่อไขความกระจ่างนะครับว่ารถที่ขึ้นโชว์รูมนั้นมาจากไหนจะมีทั้งหมดสามส่วนครับส่วนแรกคือเป็นรถผู้บริหารคือเป็นรถที่จากทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเองเนี่ยปลดระวางออกมาโดยรถกลุ่มนี้นั้นมักจะมีอายุอยู่ประมาณปีปีเศษๆและแน่นอนฮะมี warranty เหลือสองคือรถ demo รถ demo คือรถที่พวกเราไปลองกันที่ธนบุรีพาณิชย์นั่นแหละครับพอครบอายุหกเดือนทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยก็จะมีการประกาศให้ทุก dealer นั้นปลดระวางแล้วซื้อรุ่นใหม่หรือซื้อรุ่นเดิมเป็นคันใหม่ไปให้ลูกค้าลองดังนั้นไอ้คันที่ปลดระวางอายุหกเดือนเนี่ยก็จะตรวจสอบอีกรอบนึงแล้วก็นำขึ้นมาขายซึ่งรถกลุ่ม demo เนี่ยส่วนมากจะมีหลักไมล์เนี่ยไม่กี่พันกิโลอันนี้ warranty เหลือเฟือส่วนที่สามนั้นเป็นส่วน used car used car คือรถที่ลูกค้าซื้อไปแล้วนำกลับมา service ถึงระยะหนึ่งอยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็นำมา turn รุ่นใหม่ และนี่นะครับคือทั้งหมดของการพามาเที่ยวดูรถมือสองนะครับของ Mercedes-Benz Certified by ธนบุรีพานิชที่ย้ำอีกครั้งนะครับเรามากันที่สาขางามวงวานธนบุรีพานิชนั้นมีทั้งหมดสี่สาขาครับงามวงวานบางพลัดลุมพินีแล้วก็ราชดำเนินแต่ที่เป็นรถมือสองนั้นจะมีอยู่สองสาขาคืองามวงวานกับลุมพินีใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับกับธนบุรีพานิชได้โดยตรงส่วนวันนี้เพื่อนๆดูแล้วชอบรุ่นไหนหรือว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างเปิดโลกทัศน์ใหม่ไหมไม่กระทั่งเรื่องรถที่จะมีแวตไม่มีแวตเอ่ยเรื่องคุณภาพที่เรียกว่าคัดสรรมาอย่างดีเรื่องราคาที่ต้องบอกว่าตกใจมากๆกับราคาเปิดของ Mercedes-Benz ที่ คัดมาแบบ บอกหลายทีแล้วครับว่าถ้าซื้อรถแบบนี้เนี่ยผ่านศูนย์นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องมีความรู้ใดๆทั้งสิ้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อรถได้อย่างสบายใจ กับราคาที่ไม่ได้หนีกับราคาตลาดมากมายนักแน่นอนครับก็อาจจะแพงกว่าสักเล็กน้อยแต่ความสบายใจนั้นมีให้กว่ากันมากทีเดียวส่วนนี้พี่อาร์ตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะเอาอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆอีกนะครับไปละสวัสดี บาย